วัดดอนสัก เป็นวัดเก่าแก่ ในชุมชนบ้านดอนหาน ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา เมื่อปีพศสองพันแปดสิบ นับถึงปัจจุบันมีอายุประมาณ ห้าร้อยปี ถือเป็นวัดแรกของอำเภอดอนสัก เดิมวัดดอนสัก มีโบราณวัตถุเก่าแก่มากมาย เช่น ขันลงหิน ถ้วยชามสังคโรค พระพุทธรูปบูชาต่างๆแต่ปัจจุบันโบราณวัตถุเหล่านั้น ได้สูญหายไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เนื่องจากวัดดอนสักเป็นวัดร้างนานอยู่หลายปี ปัจจุบันการคมคมนาคมสะดวกขึ้น ความเป็นอยู่ของชุมชนดีขึ้น การทนุบำรุง วัด ดีขึ้นกว่าสมัยก่อน และมีการพัฒนาทั้งชุมชนและวัดควบคู่กันไป วัดดอนสักมีพระมาจำพรรษาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
การรักษาศีลข้อที่หนึ่งเป็นหลักประกันชีวิต เป็นการแสดงออกถึงเมตตาคือความรัก เรารักชีวิตเราอย่างไร คนอื่น สัตว์อื่นก็รักชีวิตเขาเหมือนกัน การไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน จะช่วยสร้างสันติภาพและความรุนแรงในสังคม ก่อให้เกิดความรักความสงสาร อยากช่วยเหลือ เอื้ออาทร สังคมก็สงบปลอดภัย ไม่ต้องหวาดระแวงในชีวิต ความเป็นอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรือง ทางชุมชนบ้านดอนหานร่วมกับวัดดอนสัก จึงได้มีการกำหนดเขตอภัยทาน และได้จัดทำโครงการอนุบาลสัตว์น้ำในป่าชายเลน เพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำ อีกทั้งหมู่บ้านยังได้รวมกลุ่มกันเพื่อจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อความสามัคคี ปลองดองสมานฉันท์ลดปัญหาความรุนแรงในหมู่บ้าน
นี่ก็คือเป็นแปลงอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำของกลุ่มอสสลบ้านดอนห่านนะครับนี่ก็คือเป็นการปล่อยเพื่ออนุรักษ์ไว้ในการให้มันเจริญเติบโตพอออกข้างนอกก็สามารถที่จับได้แต่ในเขตนี้ เป็นอนุบาลต้องมีกติกาคือห้ามจับถ้าออกพ้นไปจากเขตคือจับได้นี่คือกติกาของชุมชนครับ
โมเรกันบ้านสุดโทรมมากนึงผู้ใหญ่บ้านนึงตรงสะอาดที่มีบ้านอยู่ บ่ได้ลูกได้สมควรนอนผู้ใหญ่ มาบอกว่าเขาจะมาทำบ้านให้ ดีใจ ดีใจปลื้มใจมาก
พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์
ฝากทุกคนว่าเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของหนักก็จะกลายเป็นเบา
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ปลูกไว้เยอะผักส่วนมากก็จะเป็นผักแบบที่ว่า ร้านข้าวหรือว่าร้านนมจีนผักพื้นบ้านค่ะเน้นผักพื้นบ้านค่ะเอาไปในครัวของวัดค่ะ
การรักษาศีล ข้อที่สองเป็นหลักประกันอาชีพ ทำให้มีเกียรติคุณทำให้ผู้อื่นเกิดความเคารพเชื่อถือไว้วางใจกันไม่กลัวว่าถูกทวงทรัพย์คืนหรือถูกเบียดเบียนทรัพย์เพราะทุกคนพอใจในทรัพย์สินและอาชีพของตนเองอย่างพอเพียงและทำให้หมู่บ้านได้จัดฝึกวิชาชีพหลายๆกลุ่มเช่นกลุ่มแม่บ้านทำกะปิขายกลุ่มจักสาน ไม้กวาดก้านมะพร้าวทำให้ทุกคน มีงานทำเป็นหลักแหล่งไม่เดือดร้อน
กลุ่มกะปิบ้านดอนหานอร่อยแน่เคยกุ้งแท้อร่อยชัวร์
การรักษาศีลข้อที่สามเป็นหลักประกันครอบครัวทำให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งเพราะความซื่อตรงจงรักและความหนักแน่นของครอบครัวจะไม่แตกแยกจากคู่รักหรือคนในครอบครัวทำให้มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไปและรักกันได้ทุกเพศทุกวัยโดยปราศจากความใคร่ทำให้ในชุมชนไม่มีการคุกคามทางเพศ ทางชุมชนบ้านดอนหานได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักป้องกันการมีเพศสัมพันธ์และส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและส่งเสริมสัมพันธภาพอันดีในครอบครัวและได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่เยาวชนเพื่อให้เยาวชนสามารถป้องกันการเกิดปัญหาการท้องก่อนวัยอันควรค่ะ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุวิชาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
การรักษาศีลข้อที่สี่เป็นหลักประกันสังคมทำให้เกิดความเชื่อถือและไว้วางใจมีความสามัคคีในหมู่คณะ การพูดจาที่สุจริตไม่หยาบคาย ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ การประสานงานติดต่อกับผู้อื่นจะสำเร็จลุล่วงง่ายขึ้น และตอนนี้ในหมู่บ้านก็มีกลุ่มสัจจะอยู่หลายกลุ่ม เพราะทุกคนยึดหลักคุณธรรมคือการรักษาสัจจะ กลุ่มสัจจะคือกลุ่มออมทรัพย์คือกลุ่มของคนในชุมชน ที่รวมตัวกันเพื่อออมเงินและให้สมาชิกได้กู้ยืมเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และแก้ไขความเดือดร้อนโดยมีหลักการสำคัญคือการให้สัจจะหรือคำมั่นสัญญาสัจจะคือไม่หลอกลวงไม่โกหกบิดเบือน
ใช้หลักคุณธรรมเข้ามาบริหารในกองทุนให้สมาชิกเชื่อมั่นในความโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริตของคณะกรรมการ
เนี่ยเราก็ต้องคุยกันก่อนเดี๋ยวเราไปแล่ ว่าเนี้ยของไปเข้าเลย ไอ้นี่เราไม่ทำเองไม่ต้องไปเสียค่ากันแล้ว
การรักษาศีลข้อที่ห้า เป็นหลักประกันสุขภาพ ทำให้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ทรัพย์สมบัติปลอดภัย เช่นน้ำไม่ท่วม สุราเมรัย ไฟไม่ไหม้ บุหรี่กัญชา ครอบครัวมีความสุข และใน ชุมชน ยังสนับสนุนให้ลูกเต้าเหล่าหลาน เล่นกีฬาพื้นบ้าน ตามที่ แต่ละคนถนัด เพื่อความ สามัคคีกลมเกลียวกัน สังคมก็ให้ความเชื่อถือ เป็นคนมีอัธยาศัยดี เพราะมีสุขภาพดี วัดและ หมู่บ้านร่วมกันจัดอบรม ให้เยาวชนรู้เท่าทันภัยยาเสพติด มีอาสาสมัครอปปร และชรบ ร่วมกันสอดส่องดูแลเยาวชนและบุคคลที่สุ่มเสี่ยงเพื่อให้หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านสีขาว ที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข
ครับจรบหมู่ซ่องบ้านดอนหานมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนกระจายไปต่างจุดต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยก็เป็นหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับชุดชรบส่วนตำรวจก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลเรื่องของด้านกฎหมาย ส่วนอาชญากรรมก็ไม่ค่อยมีนะครับที่นี่เพราะ คนที่นี่ก็มีศีลมีธรรมนะครับส่วนมากก็จะมีแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆครับ
การ พัฒนาชุมชนมันต้องเริ่มพัฒนาที่จิตใจโดยเฉพาะผู้นำเนี่ย ต้องทำใจให้พองโต
ถ้าเขากำลังตกน้ำอยู่เราก็ต้องไปดึงขึ้นมาก่อนให้เขาปลอดภัยก่อน เขาไม่รู้สึกตัวหรือไม่ตอบสนองอะไรเราก็คือขั้นตอนที่สามเลยขอความช่วยเหลือ
บ้านดอนหาน เป็นชุมชนที่มีศีลห้าเป็นเกราะคุ้มกันชั้นเลิศ ทำให้ไม่มีปัญหาอาชญากรรมการระบาดของสิ่งเสพติดการลักขโมยการทะเลาะวิวาท และไม่เคยทอดทิ้งผู้สูงอายุโดยผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สร้างเครือข่ายภายในและภายนอก ป้องกันเหตุร้าย แจ้งเตือนภัยสมาชิกในชุมชน ปฏิบัติตามข้อกฎหมายกฎระเบียบ ของหมู่บ้าน มีการประกอบอาชีพด้วยความสุจริต สร้างความสามัคคีมีการตั้งกลุ่มต่างๆ เพื่อความร่วมมือกันสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัว ลดความเหลื่อมล้ำ ช่วยกันดูแลในหมู่บ้านเหมือนสมาชิกในครอบครัว
ทำหัวใจให้เต็มขั้นคัดสรรหา พัฒนาฐานะช่วยประสาน ทั้งสี่จุดสุดสำคัญรังสรรค์งาน โดยรอบด้านสมานต่อก่อสิ่งดี หนึ่งคือบ้านฐานสังคมอุดมผล จุดเริ่มต้นหนทางสร้างแสงสี คุณธรรมนำร่องจำต้องมี ปลูกไมตรีมีความรักคอยผลักดัน รับผิดชอบครอบครัวดีทั่วหน้า ไม่มองหายาเสพติดสิ่งผิดผัน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงดูกัน สารสัมพันธ์ มั่นคง ส่งผลไกล สองคือวัดชัดแจ้งแถลงสาร ช่วยเป็นฐานการเรียนรู้ดูนิสัย แหล่งชี้นำธรรมะชำระใจ ประเด็นใหญ่ให้ปลูกฝัง ทั้งสังคม กิจกรรมสัมฤทธิ์ผลคนเข้าหา ศาสนาศรัทธายิ่งสิ่งเหมาะสม จิตสำนึกฝึกปรือคืออารมณ์ เป็นปฐมอุดมฤกษ์สุดเบิกบาน สามโรงเรียนแนบเนียนยิ่งสิ่งโดยรอบ องค์ประกอบขอบเขตเหตุพื้นฐาน เป็นจุดแข็งแหล่งเรียนรู้ครูอาจารย์ สอนเชี่ยวชาญการเพาะบ่ม อบรมใจ คุณธรรมพร่ำสอนแน่นอนด้วย เกิดตัวช่วยหน่วยสร้างทางสดใส พร้อมเชื่อมโยงโครงการผ่านยาวไกล ผลยิ่งใหญ่ในภายหลังที่พรั่งพรู สี่ชุมชนคนอยู่รู้วิถี หลักการมีชีวิตไม่ติดหรู สถาบันจรรโลงใจใฝ่เชิดชู จึงเฟื่องฟูปูทางสร้างสัมพันธ์ เมื่อเข้าที่มีส่วนร่วมคือสวมเกราะ การวิเคราะห์เจาะลึกฝึกแข่งขัน ความเข้มแข็งของทุกหน่วยพร้อมช่วยกัน จึงผลักดันทันตาเห็น เป็นผลดี เพราะฉะนั้นการพัฒนาเราต้องเริ่มจาก หัวใจ